สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีคำว่าป็อดมาฝากกันนะคะ ค้นไปค้นมาปรากฏว่าเรามีคำว่าป็อดเนี่ยเยอะมาก วันนี้เราจะนำมาฝากกันประมาณสัก20ตัวนะคะ โดยมีกิจแจ๋ช่วยยืนยันนะคะว่าคำนี้แปลว่าอย่างนี้จริงๆนะคะคำแรกเลยก็คือคำว่าป็อดวุ้นแก๊นี่ ใครที่เลี้ยงไก่จะต้องเจอปัญหานี้ว่าอยู่ดีๆไก่มันก็ตายไม่รู้สาเหตุนะคะแถวบ้านนอกเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเรียกว่าไก่เป็นกะลี้นะคะ ต่อไปก็คือป็อดเผี่ยงป็อดเผี่ยงเนี่ยเราก็เรียกว่าเป็นโรคนั่นแหละ ไม่รู้ว่าโรคอะไร ป็อดเผี่ยงไว้ก่อนนะคะ ต่อไปก็คือป็อดหงำนะคะ พวกที่เป็นมะเร็งเนี่ยเราก็จะเรียกว่าป็อดหงำนะคะ ต่อไปก็คือป็อดปั้น พวกจำพวกขนมถ้วยฟูทั้งหลายเนี่ยมันป็อดปั้นนะคะ แล้วก็ต่อไปอันนี้ได้ยินบ่อย วันก่อนไปร้านยิวฉุกเนี่ยยิวฉุกพูดถึงเรื่องป็อดซ้ายเลยก็คือเป็นลมนะคะ ป็อดฉีนี่เป็นเพลี้ยพูดไปแล้วเมื่อคลิปก่อนนะคะ คือมีเพลี้ยข้าว มีเพลี้ยผัก พวกนี้ก็เรียกว่าป็อดหัวฉี ป็อดช่อยฉีได้หมดนะคะ เป็นเพลี้ยนะคะ อีกอันนึงก็คือเป็นเหา เด็กๆอาจจะเคยเจอกันเนาะ เอาหวีสางมาสางไข่เหา บางครั้งก็อาจจะต้องโกนหัวกันเลยทีเดียว นี่เราเรียกว่าป็อดแส่ดหมานะคะ อีกอันนึงก็คือมันเทศเนี่ยค่ะ มันมีแมงขึ้น แล้วมันก็จะมีกลิ่นเฉพาะของมันที่เหม็นมาก คือถ้ากัดเข้าไปก็ทิ้งทั้งลูกนั่นแหละค่ะ เราเรียกว่าป็อดจู๊กุดไท่นะคะ อีกอันนึงก็คือเป็นไทกอ เรียกว่าป็อดไทกอนะคะ อีกอันนึงก็คือป็อดซุยฉีนะคะ ก็คือเป็นลูกน้ำนั่นเอง ป็อดฉอยเป็นฝีค่ะ เนี่ยขึ้นฝี ไม่รู้ใครเคยเจอบ้างสมัยก่อนนะคะ เห็นคนเป็นฝี มีหัวเป็นหนองขึ้นมาเลยนะคะ เหมือนกับจะมี เขาเรียกว่าเป็นอะไรอะเป็นรากมันก็ได้เนาะ เป็นหัวมันโผล่ขึ้นมาเนี่ย แม่จะใช้วิธีเอาด้ายสองเส้นเนี่ยนะ มาพันกัน ไม่รู้แม่ปั่นอีท่าไหนเนี่ย เอาไปถู ถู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 อยู่ตรงหน้าฝีนะ พอถูได้สักพักจนเชือกมันพันไอตัวหัวของฝีได้อะ แม่ก็ดึงกระตุก ขึ้นมา แล้วฝีนั้นก็หลุดขึ้นมา ตรงเชือกนี้เป็นก้อนนะคะ ส่วนไอเนื้อเนี่ยก็จะเป็นรูโบไปเลย แล้วเขาก็ใช้สมุนไพรอะไรของเขาไม่รู้แหละ โปะโปะโปะแปะแปะลงไป แล้วก็หาย เนี่ยนะ สรุปเป็นฝีก็คือเรียกว่าป็อดฉอยนะคะ เดี๋ยวจะลืมว่าที่พูดที่คำว่าอะไรนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นสิว เรียกว่าป็อดจ้องฉิวนะคะ นี่เห็นไหม ร่องรอยของสิวยังหลงเหลืออยู่นะคะ ผ่านสมรภูมิมาพอสมควรนะคะ อีกอันนึงป็อดอับเหียดก๊อก็คือความดันสูงนั่นเองนะคะ อีกอันป็อดฉุงก็คือขึ้นหนอนนะคะ มีหนอนเจาะนู่นนี่นั่นนะ ก็เรียกป็อดฉุงไป อีกอันหนึ่งก็คือป็อดอัดโมโหนั่นเองนะคะ ป้าเป็นบ่อยนะคะ อย่ามาทำให้ป้าป็อดอัดนะคะ ต่อไปนะคะ ป็อดเซี่ยง อันนี้อารมณ์ฉุนเฉียว ไม่ค่อยเป็น แต่มีคนนึงเป็นประจำ <laughs> อารมณ์ฉุนเฉียว <laughs> ไม่บอกเดี๋ยวโดนโกรธนะคะ อีกอันนึงก็คือป็อดไถ่ฟุ้งนี่เกิดลมพายุลมบ้าหมูมาไกลๆเนี่ย นะคนแก่เขาจะเรียกว่าเนี่ยป็อดไถ่ฟุ้งแหละนะคะ อันนี้ไม่รู้พูดได้หรือเปล่านะ <laughs> เอาพูดแล้วก็ได้ป็อดเหี่ยวนะคะอันเนี้ยแถวบ้านนอกเขาจะเรียกว่าเป็นนางกระแหล่งนะคะคนในกรุงก็อาจจะเรียกว่าแรดน่าจะได้นะคะป็อดเหี่ยวใครทราบว่ามีความหมายอย่างอื่นก็แลกเปลี่ยนเข้ามาได้นะคะ ต่อไปนะคะป็อดชิ้วฟุ้งนะคะ อันนี้เป็นโรคและลมบ้าหมูนะคะไม่ใช่ลมบ้าหมูเมื่อสักครู่นะคะ อันนี้คนเป็นโรคลมบ้าหมูนะคะ ต่อไปก็จะเป็นป็อดชิ้วแกนนะคะ ก็คือเป็นตะคริวนั่นเองตอนท้องเนี่ยหลายๆคนก็จะผ่านสมรภูมินี้มาเหมือนกันตื่นขึ้นมากลางดึกนะคะน่องแข็งเป็นก้อนเลยนะคะ ต้องกระเด้งตัวลุกขึ้นมานะคะ อาการตะคริวนั่นเองนะคะ ต่อไปอันนี้หนุ่มๆไม่ค่อยอาบน้ำอาจจะเป็นนะคะ อันนี้เราเรียกว่าป็อดพักหนัดก็คือเป็นขี้กรากนั่นเองนะคะ อีกอันนึงก็คือป็อดจ้องนะคะ ขึ้นอืดนะคะ อันนี้ไม่ต้องอธิบายมากนะคะ ป็อดฉี่ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นริดสีดวงทวารนะคะ ลมมันเย็น ส่วนอันสุดท้ายนะคะ ก็คือคำว่าป็อดแก๊ฉี่นั่นเอง ก็คือจะเป็นโรคที่มีไรไปขึ้นที่ตัวไก่นะคะ อันนี้ใครที่เลี้ยงไก่จะต้องเคยประสบปัญหานะคะ ก็คือเวลาไรมันไปเกาะไก่ แล้วเราไปจับไก่มานะ <laughs> ไรมันก็กระโดดจากตัวไก่มาเกาะเรานะคะ แล้วมันก็กัดเรานี่อาการแบบนี้เราก็จะเนาะใครที่เคยมีประสบการณ์นัดก้อน่าจะมีประสบการณ์นัดก้อมาเล่าให้เราฟังด้วยนะคะป็อดแกฉี่นะคะ วันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ก็เอามาฝากกันเรื่อยๆนะคะสำหรับป็อดใดๆที่ยังไม่ได้กล่าวถึงนะคะ ก็ช่วยเติมช่วยเสริมเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ